คนที่ได้รับสิทธิ์แล้วเงินจะเข้าเวลาไหนมาเช็คกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งข่าวท่านที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ ใน สิบหก จังหวัด และตอนนี้สถานะของท่านขึ้นว่าได้รับสิทธิ์ พรุ่งนี้และวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ท่านจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนแล้วนะคะ ซึ่งท่านจะได้รับเงินคนละ ห้าพัน บาท จะมีการโอนตามเลขบัตรประชาชนจากน้อยไปหามาก และท่านจะได้รับเงินภายใน สอง วันนี้แน่นอนค่ะ และวันนี้อ้อยจะมาแจ้งเวลาที่เงินจะถูกโอนเข้าบัญชีของแต่ละธนาคารซึ่งเวลาที่จะแจ้งต่อไปนี้เป็นเวลาโดยประมาณจากการที่เงินถูกโอนเข้าบัญชีในรอบที่แล้วค่ะ สำหรับธนาคารแรกคือธนาคารออมสิน เงินจะถูกโอนเข้าบัญชีประมาณตีหนึ่ง สอง ธนาคารกสิกรไทย เงินจะถูกโอนเข้าบัญชีประมาณตีหนึ่งสามสิบห้านาทีค่ะ สาม ธนาคารกรุงไทย เงินจะถูกโอนเข้าบัญชีประมาณตีสาม สี่ ธนาคารกรุงเทพ เงินจะถูกโอนเข้าบัญชีประมาณตีสามเช่นเดียวกันค่ะ ห้า ธนาคารไทยพาณิชย์ เงินจะถูกโอนเข้าบัญชีประมาณตีสี่ หก ธนาคารธกส เงินจะถูกโอนเข้าบัญชีประมาณตีสี่สามสิบนาทีค่ะ และ เจ็ด ธนาคารอื่นๆ จะได้รับเงินไม่เกินตีห้าค่ะ พรุ่งนี้และวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ท่านที่ได้รับสิทธิ์ให้ท่านเช็คยอดเงินในบัญชีว่ามีเงินถูกโอนเข้ามาหรือเปล่า และถ้าภายใน สอง วันนี้ท่านยังไม่ได้รับเงิน อาจจะเกิดจากบัญชีที่ท่านผูกพร้อมเพย์ไว้มีปัญหา ให้ท่านรีบติดต่อกับธนาคารค่ะและสำหรับท่านที่เคยได้รับสิทธิ์แต่ถูกดึงสิทธิ์คืน พรุ่งนี้และวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ให้ท่านเช็คยอดเงินในบัญชีด้วยนะคะ เพราะตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ ใน สอง วันนี้ให้ท่านเช็คทั้งสองอย่าง คือ หนึ่ง เข้าไปเช็คสิทธิ์ และ สอง เช็คยอดเงินในบัญชีค่ะ ในตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการดึงสิทธิ์คืน พรุ่งนี้น่าจะมีการอัปเดตข้อมูลอีกครั้ง ให้ท่านเข้าไปเช็คสิทธิ์ดูเรื่อยๆว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าสำหรับท่านที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ อ้อยก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ และหากใครได้รับเงินแล้วก็อย่าลืมนำมาแชร์ในคอมเมนต์ด้วยนะคะ หากท่านยังมีข้อสงสัย สามารถฝากคำถามของท่านในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ